สวัสดีครับสวัสดีเพื่อนๆชาว YouTube ทุกท่านนะครับ วันนี้ก็อยู่กับช่องรถดั้มเงินล้านเช่นเคยนะครับผม ต่อจากคลิปที่แล้วฮะ ที่เรามาขุดสระกันนะครับ วันนี้ก็ใกล้แล้วฮะ ใกล้จะเห็นความจริงนะครับ เหลือเก็บงานนิดหน่อยครับ นี่ฮะ หน้าตาสระที่เราขุดกันไปเมื่อวานนะครับ โอ้สวยงามครับ ขุดแล้วก็เอาดินขึ้นไปเทปากบ่อตรงนี้นะฮะ ด้านบนก็เทเต็มไปแล้วฮะ ปรับเกรดเรียบร้อยนะครับ ได้พื้นที่ถือว่าค่อนข้างที่จะสวยงามเลยทีเดียวนะฮะ วันนี้เหลือเก็บงานอีกนิดหน่อยฮะ นี่ครับ ก็จะเหลือมุมนี้นะครับ เหลือมุมนี้อีกหน่อยนึงนะฮะ เดี๋ยวทีมงานเราต้องเอาดินตรงนี้แล้วฮะมาขึ้นขอบครับ ขึ้นขอบด้านนี้นะครับ ก็ อีกไม่เยอะครับ น่าจะอีกสักชั่วโมงหนึ่งก็น่าจะเสร็จนะครับ หลังจากที่เมื่อวานเราวิ่งกันไปนะฮะ ดินจบอยู่ประมาณร้อยเที่ยวนะครับ ทีแรกนึกว่าจะสองร้อยเที่ยวนะฮะ เข้าใจว่าทางเจ้าของที่ว่าจะขึ้นชั้นสองนะฮะพอดีเขาไม่ขึ้นนะฮะ ได้ชั้นเดียวครับ ก็เลยจบอยู่ที่ร้อยเที่ยวพอดีนะฮะ กำลังสวยฮะ กับบรรยากาศบ้านสวนนะฮะ นี่ครับโครงการเขาจะทำบ้านสวนตรงนี้นะฮะ สวยงามมากครับ ตรงนี้ก็จะเป็นขอบสระครับ ความลึกสระก็อยู่ประมาณห้าเมตรนะครับ โดยประมาณนะฮะ เดี๋ยวพาไปดูสระด้านล่างกัน นี่ครับ หน้าตาสระก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ ถือว่าสวยงามฮะ ความลึกก็อยู่ประมาณห้าเมตรได้นะครับ ส่วนดินที่เราขุดขึ้นมาก็จะเอาไปถม ฝั่งด้านนู้นนะครับนี่ครับ ปรับเกรดเรียบร้อยนะฮะ สวยงามครับ วันนี้ก็น่าจะจบนะฮะสำหรับบ่อนี้นะครับ เมื่อวานนี้เริ่มงานสายฮะเริ่มงานประมาณ สิบเอ็ดโมงนะครับ สิบเอ็ดโมงก็ได้ประมาณนี้แหละครับ ทำงานแค่ตีซะว่าครึ่งวันนะฮะ ถือว่าหน้างานออกเร็วมากฮะ สำหรับวันนี้ก็มาเก็บงานอีกรอบนึง <coughs> โอ้ย มาเก็บงานอีกรอบนึงนะครับ นี่ฮะงานที่เหลือวันนี้ก็จะเหลืออยู่แค่นี้นะครับ เหลืออยู่มุมเดียวฮะ แล้วก็เดี๋ยวแต่ง slope ด้านนี้นะฮะก็จบแล้วครับ ก็ถือว่าโอเคฮะกับการทำงานนะฮะ ค่อนข้างที่จะรวดเร็วนะครับ ถือว่าหน้างานออกเยอะฮะเมื่อวานนะครับ นี่ครับ ขอบสระก็จะอยู่ฝั่งด้านนี้นะครับ ขอบสระอยู่ฝั่งด้านนี้แล้วก็นี่ครับงานเมื่อวานที่ทำไปครึ่งวันนะฮะ กับดินร้อยเที่ยวนะครับร้อยเที่ยวแล้วก็ปรับเกรดเรียบร้อยนะฮะ ก็จะเหลือแค่ฝั่งด้านนี้นะครับที่ยังไม่เสร็จ ก็วันนี้ก็มาต่ออีกฮะ ต่ออีกก็น่าจะอยู่ประมาณสักชั่วโมงสองชั่วโมงก็น่าจะจบนะครับ ส่วนฝั่งนี้เราก็จะเอาดินขึ้นมาด้านข้างนะฮะ ทำเป็นคูนะฮะทำเป็นคูสระให้มันกว้างๆหน่อยนะฮะ ถือว่าเป็นวันที่สองนะฮะ ของปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ ที่เรามาลงงานกันนะฮะ ตอนนี้รถดั้มก็จอดรอฮะ เดี๋ยวช่วงบ่ายเราจะวิ่งดินกันต่อนะครับ มีงานในบ้านฮะเอาดินแถวนี้แหละครับดินใกล้ๆนี่แหละฮะวิ่งเข้าในหมู่บ้านนะครับหมู่บ้านจะอยู่ฝั่งด้านโน้นนะครับ โซนนี้น่าจะเป็นโซนเขตตำบลปังกูนะฮะอำเภอประโคนชัยนะครับ งานในบ้านก็จะเหลืออยู่ประมาณสักน่าจะอยู่ประมาณ สองถึงสามร้อย เที่ยวได้นะครับ เดี๋ยวเราจะวิ่งกันช่วงบ่ายนะฮะ สำหรับช่วงเช้าก็นี่ฮะเก็บสระลูกนี้ไปก่อนนะ ถือว่าเป็นวันที่สองของปีนะครับปีหกสี่ โอ้ฝุ่นเยอะครับ เดี๋ยวจะพาไปดูพื้นที่ที่เราทำการถมไปเมื่อวานนะฮะว่าจะเป็นยังไง นะครับ นี่ครับ ขอบสระก็ค่อนข้างที่จะกว้างนะฮะ รถแมคโครเดินได้ครับนี่ครับรอยรถเดินมานะฮะ เจ้าของที่เขาต้องการขอบสระกว้างๆนะครับเพื่อที่จะปลูกของได้นะฮะ พื้นที่ที่เราถมไปเมื่อวานก็จะประมาณนี้นะครับ นี่ฮะ ความสูงอยู่ประมาณเมตรหนึ่งนะครับ ความสูงอยู่ประมาณเมตรหนึ่ง สวยงามครับนี่ฮะ ปรับเกรดเรียบร้อยครับโน่นครับเจ้าของที่ฮะ นี่ฮะรูปแบบสระก็จะออกมาหน้าตาประมาณนี้นะครับ สวยงามมากครับ โอ้ ส่วนดินที่เหลือก็จะเหลืออยู่ฝั่งด้านนี้นะฮะหน่อยนึงนะครับตรงที่รถแมคโครยืนนะครับ เดี๋ยวเราก็จะทอยดินตรงนี้ละฮะ ขึ้นมาไว้ด้านบนนะครับ ส่วนฝั่งด้านนี้ก็จบหมดแล้วครับ เหลือเก็บงานอยู่แค่มุมเดียวนะฮะ นี่ครับ เสร็จหมดแล้วฮะ สวยงามครับรถดั้มเราก็จะจอดอยู่ฝั่งด้านนู้นนะฮะ เดี๋ยวเราจะวิ่งดินกันช่วงบ่ายนะครับ สำหรับช่วงเช้านี้ก็จะเหลือแค่งาน โยนดินนะฮะ ขึ้นขอบสระนะครับ นี่ครับหน้าตาสระก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ เหลืออยู่แค่มุมเดียวฮะ โน่นครับมุมที่รถจอดอยู่โน่นเลยฮะ เดี๋ยวเราจะโยนดินฝั่งโน้นนะครับ ขึ้นมาไว้ด้านข้างฮะ ด้านข้างก็จะเป็นโซนนี้นะครับ โอ้ สวยงามมากฮะ นี่ครับดูจากมุมกว้างๆฮะ หน้าตาสระเขาจะเป็นประมาณนี้นะครับ ดินก็น่าจะหมดพอดีนะครับ กับขอบสระฝั่งด้านนู้นนะฮะ เพราะว่าดินก็จะเหลืออยู่แค่มุมนี้ครับ มุมนี้อีกหน่อยหนึ่งฮะแล้วก็เดี๋ยวเราจะเอาดินไปไว้ข้างบนนะครับ เป็นขอบสระยาวไปเลยนะฮะ สวยมากครับ รูปแบบสระสี่เหลี่ยมอย่างนี้นะฮะ นี่ฮะ กับความลึกที่ เรียกได้ว่าพอดีฮะ กับความกว้างของสระนะครับกำลังพอดีฮะความลึกห้าเมตรนะครับ นี่ครับ ดูเสี่ยแบงค์เขาแต่ง slope ฮะ ถือว่าออกมาได้สวยครับงามนะฮะ ดินก็ค่อนข้างที่จะขุดง่ายนะครับเป็นดินเหนียวครับชั้นล่างฮะ ความลึกห้าเมตรยังไม่เจอดินดานนะครับ เป็นดินเหนียวขาวๆแดงๆนะครับ ขุดง่ายฮะ นี่ครับ ใกล้เสร็จแล้วฮะ ก็ งานวันนี้ก็จะเหลือประมาณนี้นะครับ เหลือแต่ง slope ด้านนี้นะครับแล้วก็เอาดินมุมนี้ขึ้นนะครับ ส่วนด้านข้างก็จะเหลือเก็บขอบนะฮะเก็บขอบสระนะฮะ ทำเป็นคันรอบสระนะครับก็จะจบแล้วฮะน่าจะไม่เกินชั่วโมงนึงนะครับน่าจะเสร็จเรียบร้อยนะฮะ เดี๋ยวช่วงบ่ายเราจะวิ่งดินกันต่อฮะ วิ่งดินเข้าในหมู่บ้านนะครับ โอเคฮะสำหรับคลิปนี้ต้องขอจบคลิปไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมฝากกดติดตามช่องรถดั้มเงินล้าน ด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ